สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมนะแอดมินกร Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวดาบเป็นดาบยาวโนดาชินะครับ ซึ่งตัวนี้ทำไว้นานแล้วทำไว้ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะครับเนาะดาบเล่มนี้นะครับ ก็เป็นดาบเก็บของผมนั่นเองเนาะขนาดความยาวนะ ผมสูง171นะครับ ดาบนี้ก็ยาวประมาณ 162 เซนได้นะ ประมาณนี้เลยนะ โอ้โหยาวเหมือนกันนะครับ ด้ามจับก็ ยาวประมาณ 40 เซนนะครับ ส่วนของด้ามจับนะครับ นี่นะฝักดาบก็จะเป็นไม้แท้นะครับ ไม้แท้ทำสีน้ำเงิน นี่พันด้วยเชือกสีน้ำเงินเหมือนกัน นะครับ เรียกว่า <laughs> ยาวมาก ยาวมากใช้ยากแล้วก็หนักด้วยนะครับด้ามจับก็เป็นกระเบนแท้สีขาวนะครับ พันด้วยเชือกสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเอามาใช้วันนี้เป็นครั้งแรกนะ แล้วก็ดาบยาวก็ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับ ส่วนของแต่งก็จะเป็นทองเหลืองแท้เนาะ นี่นะ เป็นลายคลื่นนะครับ ทองเหลืองแท้ โอเค ต่อไปใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้นะ จะเป็นเหล็กดามัสกัสนะครับ1ร่องเลือดนะครับ เปิดคม 100% นะครับ เหล็กลายดามัสกัส สวยงามนะครับ เปิดคมนะ1ร่องเลือด ก็หนักหนักเหมือนกันนะครับ จากที่ลองหวดดูนะ ลองหวดลองใช้ ฟันขวดไปประมาณ10กว่าขวด <laughs> แขนเริ่มล้านะ แขนข้างขวาที่รับน้ำหนักเยอะๆนี่เริ่มล้านะครับเนาะ ก็ ใช้ยากจริงๆ เพราะการฟันค่อนข้างมีขีดจำกัดนะ เพราะว่าความยาวนะครับ เวลาจะฟันก็ต้องได้เหมือนตวัดเหมือนทวนนะครับ ตวัดขึ้น ตวัดลงนะครับ ฟันข้างนี้ก็ต้องแบบใช้แรงเหวี่ยง ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนาะ ก็เอามารีวิวให้ชมนะครับ จะเป็น ดาบยาวโนดาชิ นี่นะ ผมเคยเอารีวิวลงไปแล้วรอบนึงนะครับ ใครที่ดูคลิปเก่าๆก็น่าจะเห็นมาบ้างแล้ว รอบนี้ก็ลองเอามาใช้งานดู แล้วก็เลยทำคลิปให้ชมด้วยนะครับ ก็เป็นขนาดความยาว 162 เซนนะครับสำหรับดาบยาวโนดาชิ โอเค ใครที่อยากได้งานแบบนี้นะครับใครที่อยากได้ตัว ดาบยาวหรือว่าดาบอย่างอื่นสั่งทำพิเศษนะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ผม ใกล้จะเริ่มรับออเดอร์สั่งทำแล้วนะครับเนาะออเดอร์เก่าๆใกล้จะหมดละก็จะเริ่มรับงานสั่งทำสำหรับความยาวพิเศษหรือว่าความโค้งพิเศษก็สั่งทำได้นะครับแต่ การสั่งทำอ่ะ <laughs> มันใช้เวลานะใช้เวลาแล้วก็ ราคามันขึ้นอยู่ที่ตามแบบนะถ้าแบบลูกค้ายากๆราคามันก็จะสูงตามนะครับคุณภาพดีราคาก็จะสูงตามเนาะส่วนตัวเนี้ย ผมทำมาประมาณ 2-3 ปีแล้วราคาตอนนั้นจะอยู่ที่ 7,900 นะตัวนี้นะ ราคาจะอยู่ที่ 7,900 ส่วนถ้าเป็นเหล็ก 1060 ผมเคยขายไปประมาณ 5,900 นะเหล็ก 1060 ขนาดความยาว 162 เซนนะครับโอเควันนี้ Samurai Thailand ก็มารีวิวแล้วก็การใช้งานของโนดาชิให้ นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะก็เป็นการมาฝึกใช้โนดาชิของผมด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็รีวิวให้ชมเพียงเท่านี้กันก่อนส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดียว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  ดึงไม่ไหวแล้วปวดแขน